สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์มาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะจ้า ในคลิปนี้ก็สิมีเทิงเที่ยวบ้านเพื่อน กินอาหารบ้านเพื่อน เทิงบ้านของเจ้าของ มาเบิ่งความแตก มาจ้าพี่น้อง มากินอาหารนำกันนะจ้า อาหารฝรั่ง เสื้อชุดใส่หาเห็ดป้องกันอันตราย